สวัสดีครับ สวัสดีครับ อีพ่ออีแม่แม่ป้าพ่อลุงครับ มื้อนี้ก็ มาเบิ่ง ไฮ่เบิ่งนา ได้มื้อได้เว็นแล้วเด้บัดนี้ ได้มื้อได้เว็นแล้วสิเกี่ยวแล้ว สิเอารถเกี่ยวปีนี้ บ่มีคนเด้เฮ็ดใด <laughs> เด้ ได้เวลาเวลาแล้วพี่น้องครับ ได้เวลาเวลาก็สิมาเกี่ยวสัตว์ตัวได้เวลาเวลาเกี่ยว ได้เวลาเวลาดำก็สิได้ดำก็สิได้เวลาเวลาดำไปเสียละเนาะ อีกสามสี่มื้อ ฮะ อีกสามสี่มื้อ ก็เกี่ยวเถอะละมองล่มก็ล่มหลายหลาย เด้ล่มซ้ำ ใครอยู่ดอกมันเป็น หมากมันเต็มแล้วมันจังล่ม เพราะว่ารถเกี่ยวเขาเจ้าบ่หิอยู่แล้วนะ <laughs> เพราะว่ารถเกี่ยวเขาเจ้าเกี่ยวอยู่แล้ว นี่ เฮ้บางหม่องก็เขียวอยู่นี่ว่า เกี่ยวรถเกี่ยวมาเกี่ยวได้จั่งใดล่ะมัน มันสิบ่เขียวติ รอจักหน่อยบ่เหรอ ประมาณวันประมาณอีกสี่มื้อ บักพร้าวก็ ใส่ปุ๋ยขี้งัว เรียบร้อย ระบบหยดน้ำ เทิงหดเทิงหยดน้ำ เพื่อให้มีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเวลาน่ะนะ เออ โอ้เตะใหม่ตัวนี้ สร้างเตะใหม่เนาะ พร้าวก็เริ่มใหญ่แล้วเด้ เบิ่งระบบไอ้ น้ำหยดรถ ระบบน้ำหยด ให้มันหยดปอกปอกตานี่เบิดแล้วบ่ได้เติม ระบบน้ำหยด น้ำอยู่นี่ก็บกหลายแล้วเด้ โอ้บักทั่วก็จะได้มาเฮ็ดข้างแล้วนี่ มันล่ม ล่มรถเขาเจ้าก็สิหมุนลื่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 นขึ้นรถแล้วนี่ มื้อนี้ก็สิเอาเกลือทั้งแล้วมาใส่ เอาเกลือมาใส่ ใส่บักพร้าวนี่แหละ อืม พอดีละไปตาก ต้นน้อยๆซะมาเป็นหมากบะเขือกับเบิ่งดู <laughs> เพิ่งปลูกก็เป็นหมากดิเด่น นะ นี่แหละครับ ชาวนาก็รอแต่ยามจังซี่ล่ะ ชาวนาเฮาก็ได้ รอตั้งแต่หม่องสิเก็บเกี่ยวเก็บผลผลิตนี่แล้วเนาะเฮ็ดอันใดก็ได้ เช่นเดียวกับพืชพันธุ์ธัญญาหาร หรือเหตุการณ์เหตุงานแต่ละหม่องแต่ละบ่อน ก็รอตั้งแต่ ผลผลิตที่ตามมาเหตุงานก็รอตั้งแต่เงินไปซะแล้วเนาะ เป็นจังซั่น เอ้ามื้อเกี่ยวพุ่นล่ะครับจังว่ากันใหม่ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม